มีคำถามเข้ามาครับ หลายคนทำ IF นะครับ 16-8 และบางคนทำ 44-12 จะทำให้ประสิทธิภาพเท่ากันได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ครับ ขึ้นอยู่กับมื้อสุดท้ายที่เรารับประทานอาหารเข้าไปครับ ถ้าใครทำ 44-12 นั้นนะครับ คือรับประทานวันละ 3 มื้อนะครับ แต่ละมื้อห่างกัน 4 ชั่วโมงนะครับ ในมื้อสุดท้ายของท่านเนี่ยต้องไม่ควรเกินนะครับ 2 ทุ่มนะครับ หรือ 6 โมงเย็นได้ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ได้รับสารอาหารเพียงพอนะครับ ได้รับ พลังงานต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้สมองของเราเนี่ยไม่หลั่งสารที่จะกระตุ้นในเรื่องของความหิวโหยออกมามากเกินความจำเป็นนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำ 16-8 นะครับ หลายคนบอกไว้เลยว่านะครับ กลายเป็นว่า มีผลความสำเร็จเนี่ยน้อยกว่านะครับ สาเหตุก็เพราะว่าถ้าเราทำโดยเราไม่ได้ใช้นวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์เข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ คุณจะมีความรู้สึกที่หิวโหยมากนะครับ แล้วคุณก็จะรับประทานเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำ 16-8 เนี่ยนะครับ ผมแนะนำ product ที่มีชื่อว่า Unimate นะครับ ซึ่งมีอยู่ในร้านค้าผมนะครับ ตัวนั้นก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ได้หลั่ง GLP-1 ออกมานะครับ ตามกลไกธรรมชาตินะครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอิ่มสบายแล้วก็ไม่หิวนะครับ ไม่กระตุ้นในเรื่องของอินซูลินนะครับ ไม่กระตุ้นระบบ น้ำย่อยนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับไม่เป็นกรดไหลย้อนอะไรต่างๆนะครับ แต่เราจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ไม่ได้รับประทานอาหาร เราไม่ได้ ในมื้ออาหารไม่มีสารพลังงานในเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะ burning zone burn fat ใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าเรากินน้ำไม่พอเนี่ยนะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียกับร่างกายได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกินน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับ ในช่วงเช้าที่เราไม่ได้รับประทานอาหาร นะครับ คราวนี้ถ้าเรา เห็นแล้วว่า แล้วถ้าเกิดเราจะ รับประทานข้าวเช้าเนี่ยนะครับ เป็นอะไรไหมผมบอกเลยว่าดีครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยนะครับเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มนานเนาะแล้วก็ให้พลังงานของเราเนี่ยอย่างเหมาะสมนะครับ โดยที่ไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหิวบ่อยนะครับ หรือ รู้สึกอ่อนเพลียในระหว่างวันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอดอาหาร แบบ ที่เราไม่มีความรู้นะครับ มันจะมีผลเสียมากๆเลยนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับ1นะครับอาจจะเป็นโรคนิ่วนะครับ มันเกิดได้ยังไงนะครับ มันจะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีเนี่ยนะครับเกิดการจับตัวกันนะครับทำให้เป็นก้อนนิ่วได้นะครับเพราะว่าน้ำย่อยเนี่ยปกติมันเรากินอาหารใช่ไหมครับ มันก็จะถูก เอาออกมาจากถุงนะครับ เพื่อมาย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ มันก็จะมีการหมุนเวียนดึงกลับไปที่ถุงแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่นะครับ ในหนึ่งมื้อเนี่ยนะครับก็จะมีการวนน้ำดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3รอบเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเรานะครับอดอาหารไม่ถูกต้องอีกนะครับโรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับจะได้รับพลังงานที่ไปกระตุ้นสมองเนี่ยหรือเป็นอาหารสมองเนี่ยไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดความจำสั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากินยูมาบาเต้นะครับหรือยูนิมาเต้เนี่ยนะครับตัวเนี้ยเขาจะไปกระตุ้นนะครับให้ตับเนี่ยดึงไขมันสะสมนะครับมา เปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปแบบของคีโตนนะครับซึ่งคีโตนเนี่ยนะครับสมองใช้เป็นพลังงานได้นะครับหัวใจใช้เป็นพลังงานได้นะครับสมองและหัวใจเราใช้พลังงาน2แหล่งนะครับก็1ก็คือพลังงานไขมันที่อยู่ในรูปแบบคีโตนนะครับ2ก็คืออยู่ในรูปแบบของกลูโคสนะครับก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับ ถ้ายังอดอาหารเช้านะครับแบบไม่มีความรู้อีกนะครับเกิดอะไรได้อีกนะครับเกิดกรดไหลย้อนนะครับ เกิดได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะคนที่พึ่งในเรื่องของการดื่มกาแฟดื่มชาดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเพราะเครื่องดื่มเหล่านี้นะครับมันจะกระตุ้นน้ำย่อยนะครับให้หลั่งออกมามากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดคุณกินเครื่องดื่มเหล่านี้แล้วคุณไม่ได้กินข้าวนะครับน้ำกรดมันออกมานะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นโรคกระเพาะและเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ต่อมาครับเป็นโรคอ้วนครับเพราะการอดอาหารในมื้อเช้าเนี่ยนะครับทำให้ระดับในเลือดต่ำ อัตราการเผาผลาญเนี่ยยังลดลงอีกด้วยนะครับไม่ได้เป็นผลดีนะฮะ สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คนเนี่ยนะครับไม่กินอาหารมื้อเช้านะครับเนื่องจากมีความเข้าใจผิดนะครับว่าจากการที่เราลดน้ำหนักเนี่ยจะต้องอดอาหารเช้านะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคนที่ไม่กินอาหารเช้าเนี่ยยิ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยอ้วนมากขึ้นนะครับเพราะหากเรากินอาหารนะครับ ระยะเวลาที่มันเกินตั้งแต่12ชั่วโมงไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกอยากอาหารนะครับร่างกายเนี่ยรู้สึกโหย นะครับรู้สึกกระหายนะครับอยากอาหารมากขึ้นนะครับสมองจะหลั่งสารเคมีเพื่อให้เรากินอาหารมากขึ้นนะครับซึ่งอาจทำให้เราเนี่ย มีภาวะอ้วนนะครับและได้รับพลังงาน ส่วนเกินมากนะครับกว่าปกตินะฮะเพราะว่าเรากินเยอะกว่า ปกตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ไม่กินมื้อเช้าเนี่ยนะครับก็จะส่งผลนะครับต่อระบบการเผาผลาญพลังงานอีกด้วยนะครับระบบเผาผลาญเนี่ยจะลดลงไปอีก 10% นะครับดังนั้นการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยจึงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราอดอาหารมื้อใดสักมื้อนึงเนี่ยเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยรู้ไหมครับปฏิกิริยา เหล่านั้นนะครับมันกลายเป็นว่ามันทำให้เกิด yoyo effect นะครับทำให้เราเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอ้วนมากขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เอางานวิจัยเนาะมาฝากนะครับก็คือการอด อาหารเช้าเนี่ยนะครับ มันมีงานวิจัยนะครับจาก การ รายงานเนาะจากงานวิจัยที่ได้รับตีพิมพ์ในวารสาร โภชนาการทางการแพทย์นะครับแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะนะครับซึ่งพบว่าผู้ที่มีพฤติกรรมเนี่ยไม่รับประทานอาหารเช้าประจำเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักมากขึ้นรอบเอวขยายมากกว่าเดิมอีกนะครับมีระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้นนะครับและได้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยน้อยนะครับอีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆนะครับเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับโรคหลอดเลือดโรคหัวใจเป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอาหารเช้าเนี่ยสำคัญแต่ด้วยทุกวันนี้นะครับเราอาจจะมีความรู้นะครับในเรื่องของการทำ IF เข้ามาใช่ไหมครับเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเราสะดวก2มื้อจริงๆนะครับคุณก็ต้องพึ่ง กลไกที่จะช่วยให้สารเคมีในสมองไม่หลั่งนะครับก็คือต้องพึ่ง ตัว Product นะครับที่ชื่อว่ายูมาบาเต้ที่เขาสามารถ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะครับสร้าง GLP-1 ออกมาได้นะครับก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มไม่หิวทำให้เราเนี่ยไม่เกิด yoyo effect คราวนี้สำหรับคนที่กิน3มื้อล่ะนะครับแต่เรามีชีวิตเร่งรีบนะครับเราอยากได้อาหารทดแทนนะครับและได้ประโยชน์จากของโปรตีนเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะครับซึ่งมีปริมาณถึง 80% ของร่างกายนะครับร่างกายเนี่ยจะผลัดเซลล์เก่าแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเพื่อซ่อมแซมตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเนาะนะครับดังนั้นโปรตีนเนี่ยจึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทุกเซลล์ในร่างกายเลยนะครับคราวนี้ถ้าเรา เจาะลึกลงไปในเรื่องของโปรตีนเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าโปรตีนทุกวันนี้นะครับที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับและกินแล้วเนี่ยเป็น ประโยชน์นะครับอายุยืนนะครับห่างไกลโรคเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นโปรตีนที่มาจากแหล่งของพืชนะครับส่วนโปรตีนที่มาจากแหล่งของเนื้อสัตว์เนี่ยทุกวันนี้ก็มีการปนเปื้อนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยเราก็ควรบริโภคอาหารที่หลากหลายนะครับเนื้อปลาเนื้อสัตว์ที่หลากหลายกันไปแล้วก็โปรตีนที่เกิดจากผักธัญพืชนะครับแต่โปรตีนที่เกิดจากผักธัญพืชเนี่ยทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเราหากินยากมากนะครับวันนี้ผมจึงนะครับมี product ที่ชื่อว่า LC มาฝากทุกท่านด้วยนะครับซึ่งเป็น product นะครับเป็นโปรตีนเพื่อสุขภาพอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวโปรตีนเนี่ยนะครับมันเป็นตัวโครงสร้างหลักนะครับใน การสร้างนะครับของกล้ามเนื้อเนาะซึ่งจะเชื่อมต่อประสานแต่ละเซลล์เนี่ยให้ยึดเป็นเนื้อเดียวกันเนาะแล้วก็ลดแทนเซลล์ที่สูญเสียไปแต่ละวันนะครับโปรตีนเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็รักษาสมดุลกรดด่างโปรตีนเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบนะครับของเอนไซม์เนาะแล้วก็เป็นส่วนประกอบหลักนะครับที่ในเรื่องของการสร้าง ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับเราก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายระบบภูมิต้านทานต่างๆเนาะอีกทั้งโปรตีนนะครับยังเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ผมและเล็บนะครับเพราะฉะนั้นตัวโปรตีนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอาหารเช้าที่ดีมากๆนะครับเพราะ1นะครับเขาจะกระตุ้นอินซูลินน้อยมากนะครับ ตัวที่กระตุ้นอินซูลินมากที่สุดนะครับรู้ไหมครับคืออะไร ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ฟังนะครับ ตัวที่กระตุ้นอินซูลินนะครับมากที่สุดก็คือแป้งครับคือข้าว เจ้าข้าวเหนียวนะครับข้าวที่ไม่ใช่ข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะฮะพวกเนี้ยยิ่งทำให้อินซูลินเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเลยนะครับแต่น้ำมันนะครับไขมันนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ขึ้นไม่มากนะครับแล้วก็โปรตีนเนี่ยก็กระตุ้นอินซูลินแค่เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะมากๆนะครับกับการที่ได้เป็นอาหารเช้านะครับให้เป็นพลังงานให้กับตัว ร่างกายนะครับตัวกล้ามเนื้อนะครับตัวที่จะเขาเรียกว่า ช่วยเรานะครับให้เราเนี่ยสามารถดูแลรูปร่างเนาะแล้วก็ลีนรูปร่างของเราไว้นะครับไม่ให้มี ภาวะอ้วนลงพุงอะไรต่างๆเนาะคราวนี้ตัวโปรตีนที่ผมแนะนำท่านเนี่ยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า LC Lean Complete นะครับซึ่งมีส่วนประกอบนะครับโปรตีนจากพืชและก็นมเนาะก็จะมีโปรตีนจากถั่วลันเตานะครับมีอินูลินนะครับมีโปรตีนจากนมไอโซเลตนะครับแล้วก็ whey protein concentrate นะครับ whey protein isolate นะครับกรดแอสคอบิกนะครับ zinc gluconate นะครับจะเห็นได้เลยว่าตัว โปรตีนเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนประกอบนะครับเยอะมากนะครับซึ่งเป็นสูตรเฉพาะนะครับที่เขาตั้งใจทำมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยนะครับใช้แทนมื้ออาหารได้1มื้อนะครับและผมแนะนำให้ใช้ในมื้อเช้านะครับแล้วคุณจะลีนมากๆนะครับคุณจะได้ทั้ง ความอิ่มนะครับความสบายท้องนะครับแล้วก็ได้พลังงานนะครับในการขับเคลื่อนในตอนเช้านะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตเร่งรีบของเราเนี่ยเราก็มีทางออกแล้วนะครับแล้วเรายังได้โปรตีนคุณภาพสูงนะครับโปรตีนที่จะช่วยเป็น อาหารนะครับให้กับร่างกายของเราที่ ทดแทนมื้อเช้าที่เป็นมื้อที่สำคัญที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดนะครับก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับคนอีกหลายๆคนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะครับมีเวลาเนาะเราอยากจะได้โปรตีนจากธรรมชาติแน่นอนครับเราก็ต้องรับประทานไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มทั้งใบใช่ไหมครับเนื้ออกไก่ นะครับ อาหารที่เป็นโปรตีนนะครับอาจจะเป็นเนื้อปลาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนเวียนกันไปให้เกิดความหลากหลายนะครับแต่ผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำนั้นสำหรับคนที่ ต้องการดูแลรูปร่างเนาะต้องการกระชับสัดส่วนนะครับต้องการลีนนะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะผมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผมได้แนะนำพวกท่านนี่แหละนะครับก็จะได้สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับส่วนใครที่มีเวลาดูแล สุขภาพนะครับก็อย่าลืมรับประทานอาหารหลากหลายและให้ครบ5หมู่เพื่อให้เราเนี่ยนะครับได้รับสารอาหารที่จำเป็นและเพียงพอต่อในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเพื่อ ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงร่างกายที่แข็งแรงและ สมองที่ ปราดเปรื่องนะครับถ้าเราดูแลได้ถูกต้องนะครับเราก็จะห่างไกลโรคก็หวังอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดหัวใจนะครับปุ่มทางด้านขวามือให้หมดเลยนะครับกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกดแชร์แล้วก็กดบันทึกวิดีโอนี้ไว้เผื่อที่ท่านนึกนะครับถึงโปรตีนดีๆนะครับหรือนึกถึงเรื่องราว เกี่ยวกับโปรตีนก็จะได้ดูวิดีโอนี้ซ้ำได้อีกนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ